สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับคลิปวิดีโอนะครับ ในช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์นะครับและสิ่งดีๆนะครับเกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับคลิปวิดีโอในช่องนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หรือรับชมเพื่อความมงคลนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลเท่านั้น ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันนะครับ ห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลนะครับ และก็การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา ส่วนใครนะครับอยากจะลงโฆษณานะครับยังว่างอยู่ได้นะครับได้นะครับ ตามที่ไม่ขัดนะครับเอาที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ผมรับนะครับผมเนาะและก็ใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับ อยากจะ support กับทางช่องเรานะครับ ก็เป็น กดสมัครสมาชิกกับทางช่องเราได้นะครับเนาะ ทีนี้นะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับของวันที่ 28 นะครับหรืองวดที่ 227 นะครับก่อนที่จะไปวันที่ 28เรามาดูของวันที่ 27 กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมอนุญาตเขียน ผลนะครับก่อน <coughs> 9 9นะนี่9 913 นะครับ 87 รอบแรกนะครับ ประมาณ266 27 นะครับ 5 4 1 นะครับ 5 4 1 0 8 นะครับ รอบสุดท้ายนะครับ ว้ายทำไมเขียนผิด โอ้โห อะไรขนาดนี้5 4 เอ้า เดี๋ยวนะครับ สักครู่เขียนผิดนะครับผมเนาะ เอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ นะครับ มันเป็นงงก็2ตัว08มันออกเหมือนกัน รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายตัวนี้เลยนะครับ ผล 7 นะครับ 7 8 8 0 นะครับ ดูนะครับ เด้งยับกันไปเลยทีเดียวจนถึง ของลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนานะครับ ใคร เขาเรียกว่าจัดหนักเลข5นะครับ พิมพ์คอมเมนต์มานะครับ ใครจัดหนักเลข5ผมบอกแล้วว่า5นะครับ บอกแล้วว่า5ใครที่บอกว่าไม่มาไม่มานะครับ มันเป็นวัน ที่5มานะครับผมนะครับ มาดูกันนะครับ รอบ4โมงนะครับ91387นะครับ91387มาในส่วนของเลข 8นี่ครับโผล่มาก่อนเลยเลข8ครับ8 7ครับไม่ต้องกลับเลยครับผม ทีนี้มาดูรอบพี่นะครับพี่ผมให้4กับ8นะครับออก2 6 6 2 7นะครับบอมาเลยนะครับบอมาเลยอ่ะทีนี้มาดูรอบ6โมงครับเป็น9ตัวเดียวครับรอง4กับ8นะครับ5 4 1นะครับออก5 4 1 0 8นะครับ5 4 1 0 8 4 8 0อันนี้คือปกตินะครับปกติมา2ตัว4 1นี่08ไม่ต้องกลับนี่นะครับนี่มาดูตัวรอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบทุ่มหนึ่ง7 7 8 0 8ครับเอาอีกแล้วครับ78เด้งครับผมอ่ะ08อ่ะเด้งครับนี่ครับ นี่ครับนี่เป็นไงทุกคนสะใจเลยนะครับ <laughs> สะใจเลยนะครับมาสินะครับ ไม่มาแต่ตัวนี้นะครับ3ตัวก็มันก็ไปเข้าเนี่ยเข้าอยู่เนี่ยหามเนี่ยนะครับ เนี่ย แล้วก็ตัวไหนอีกอ่ะไม่มี3โอ้โหเสียดายนะครับไม่มี5ถ้ามีอีกตัวนึงก็บึ้มบั้มกันมันหาไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ มันเฉียดทีละตัวนะครับ5 4 1ก็4 1 2เงี้ยบัดที่นี่เป็น1 2 5เงี้ย นะน่าจะโยก5ออก โยกมาสับใส่กันนะครับผมมาดูกันต่อนะของวันที่28นะครับ วันที่28นะครับ งวดที่เท่าไหร่เอ่ย งวด นะครับ2 2 7มาลุ้นกันนะครับ โอ้โหพูดถึงนะแต่พูดถึงเมื่อวาน โอ้โหยับมากนะครับ 7นะครับ8 2 0นะครับ7 1 7 2 7 4 84 82 87อีกสักรอบนะครับ80ไม่เอาแล้ววันนี้ไอ้วันที่28เนี่ยนะครับ24นะครับ21 25นะครับ04 05 07นะครับ08ออก2รอบไม่เอาเลยนะครับพรุ่งนี้ไม่น่าจะมามันน่าจะอ่อนกำลังและมันเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรนะครับ เนี่ยแล้วก็ผมนำมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับก็ขอให้ เกิด โชคดีนะครับกับ สมาชิก FC แล้วกันนะครับ อยู่ที่วิจารณญาณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนำไปใช้เกิดความมงคลของแต่ละบุคคลนะครับ ใครมงคลแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ125นะครับ124 127 128 728ถ้าตัวเลขไม่ชัดเนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับอันนี้คือแบบ สุดยอดแล้วนะครับ <laughs> นะครับอาจจะเป็นที่โทรศัพท์ท่านนะครับมันก็จะมีอยู่น่าจะมีท่านเดียวเองมั้งครับน่าจะมีคนเดียวที่บอกว่าไม่ชัดนะครับมาดูกันนะครับ ตัววินสำหรับคนที่ชอบวินเนาะมาจัดเลย7 1 2 5 8ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 0นะครับนี่แหละคือวิน ตัวเลขวินที่6ตัวนะครับใครชอบวินวินเวินเวินว่ากันไปเนาะ <coughs> 7 8 2 0 โอเคนะครับตัวเดียวนะครับเหมือนเดิม เลข7เมื่อวานไม่มานะครับตัวเดียวเลข9ผมให้นะครับ แต่มาตัวนี้มายับเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพิเศษ บวกปกตินะครับ อันนี้ก็พิเศษนะครับบวกปกติ อันนี้ VP เลยตัวเดียวโดดๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับ VP นี่เข้าแบบ ก็หลายวันนะพูดถึงนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าผมลืมเขียนให้นะครับ นี่นะครับ <coughs> ของ วันที่ 28 เนาะก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เสร็จสิ้นลงที่เรียบร้อยนะครับก็ขอให้นำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลเท่านั้นนะ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับช่องเล็กๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมโชคดีทุกคนทุกท่านขอบพระคุณและสวัสดีครับ